สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับมื้อนี้ตำกุ้งสะตอ
ตำกุ้งสด ใส่สะตอค่ะพี่น้องนะ เม็ดสะตอ อุ้ย
ผัก
ใส่น้ำกระเทียมดองมันจังว่าเจิง เจิงเลิ่ง <laughs> ได้หน่อไม้ไล่ผักกาดกรอบมากินกับนำอ่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมา
อ้าว เป็นได
ครับ
น้ำตำแบบเลิศเลย <laughs> ไม่สะตอ
ส่วนหลายบ่ได้
ตำสะตอ กุ้งสด กุ้งสด กุ้งสุก สองอย่าง หน่อไม้ไล่เพิ่นบ่ได้ตัดเอามันแก่ออก
หน่อไม้ไล่ไปหาเองนี่
บุปลาบูดอน
แขน
โอ้กินสะตอ บัดเทื่อเข้าห้องน้ำไม่อยากพูดถึง กินแห้ง แสบปากกินยากจักหน่อยมื้อนี้
คนเศร้าคักบ่
ท่านเช้าค่ะ เอาตัวสุก ตัวดิบก็มี
โอเค
มีทั้งแบบดิบกับสุก บ่ได้ย้านเบิดดอกเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันต้องค่อยๆกิน <laughs> มีแต่ข้อยได้เรียนสดเอามีสตอเนี่ย
ผู้มัก <laughs> ผู้มักสตอ <laughs> เบากำมักไม่พี่
มีสตออ่อนๆ มันไหล น้ำมันอุ่นเตียงเป็นจั่งใด สวดคักบ่
ครับ
กินกับสตอนี่แซ่บ
เมนูกับแกล้ม
ถ้าสิบอกว่าทรงคือกินยากแม่นอยู่ มันจะปรับ เป็นแผล อืม แล้วแต่แบบดิบบ่ อืม ดิบก็แซ่บ ถ้าเฮ็ดน้ำตำแซ่บ มันก็แซ่บ
ฝีมือแล้วแต่น้อย
ใส่สะตอ น้ำตำก็ว่ามันเฮ็ดคือกับน้ำจิ้มมันล่ะ
พู้นน่ะ
มันหันก็เมมเต็ม บ้านนี้อิหยังบ่ แม่นสิเบิดบ่
แบตสิเบิด รถตกไปเดี๋ยว
อืม
เนื้อแข็งๆเนี่ย
หวานตุ๋ย โอ้ย
อ่ะสอง
อืม ป๊าด เห็นไหม เนาะ
แซ่บครับมื้อนี้ โอ้ เผ็ด
เอา
เผ็ดก็บ่แซ่บนะครับเนาะ
ตำสะตอกุ้งสด กุ้งสด กุ้งสุก จัดมาในเมนูเดียวกัน เทิงสดแล้วก็สุก อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ